สวัสดีครับ สวนมีเสน่ห์ พามาเบิ่ง ต้นไม้ครับ อุโมงค์ต้นไม้ เบิ่งข้างเดียวกันครับมื้อนี้ นั่น หน้าสวนครับ อันนี้จะเป็นแถวต้นสักครับ จะมีต้น ยางนาอยู่ต้นหนึ่งครับ นี่ครับยางนาครับ นี่ครับ เอ่อเป็น ต้นสักครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งจะออกดอกครับ กำลังงามครับ ต้นไม้ เป็นสีเขียว เดี๋ยวแล่นผ่านเขาก็สิ ชะลอเบิ่งครับ มันเป็น ปลูกต้นไม้ไป อันนี้เป็น หม้องเฮ็ดข้าวครับ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นี่ครับ อันนี้ ธรรมชาติครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ นี่ครับ สูง แล้วไม่ตัดออกเดียวครับ ให้มันเป็นต้นคูครับ ให้มันขึ้นแบบธรรมชาติ หลายครับ ปลูกไว้หลาย อันนี้ ต้นน้อย ปลูกทีหลังครับ ปลูกใหม่ๆ น่าจะเป็น ปีที่แล้ว นี่มันห่างครับ เพิ่นมาตัดหญ้าแล้วตัดออก มันเลยได้ขึ้นใหม่ ต้นเลยเล็ก ต้นอื่นเขาก็ใหญ่หมด ข้างในเป็นทองอุไร นี่ครับ กำลังดอกครับ มันจะเข้าสู่หน้าหนาว ดอกจะเริ่มออกครับ ทางลงมานี่ใหญ่เติบครับ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมตร ห้าหกเมตรนะครับ รถหกล้อแล่นเท่าใดครับ รถหกล้อ หกล้อใหญ่ครับ สิบล้อก็แล่นได้ครับ ส่วนมากเจ้าของก็เอารถเจ้าของเข้ามาครับ หญ้าหม้องนี้บ่ทันได้ตัดแต่งครับ ได้ว่างได้มาตัดแต่งครับ นั่งเล่นอยู่นี่ครับ นั่งในทาง ที่ส่วนบุคคล สวนมีเสน่ห์ ชีวิตที่ออกแบบได้ เสียงปลาในน้ำตัวปลาตัวปลาแบบ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นอกแปลงข้างนอกนั่นก็แม่นครับบ่ทันได้ย้ายเสาออกไปครับ เท่านั้นไร่หนึ่ง ของพี่ชาย พี่นายจะย้ายเสาออกไป ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สามไร่เต็ม ปลูก ส่วนผสม แต่จะเน้นไม้ป่า <coughs> จะเน้นไม้ป่า เน้น มันสวยครับ แล้วก็จะมีดอกหญ้า นี่จะเป็นดอกสาบเสือป่า เล็กๆ แต่สวย บอกไว้ก่อนว่าสวย นั่งแล้วก็อยากลุกครับ ไม่มีดอกหญ้าสวยๆอยู่ นี่นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ให้เบิ่งครับ อืมสวยเลยครับ นี่ไง ออกดอกสีม่วงเลย นี่ เหมือนเหมือนตระกูลถั่ว นี่ไง สวยแฮะ หลายอย่างเหมือนทองอุไรครับ ออกเครื่องงาม อืม สวยมาก สวยมาก นี่ครับ ต้นนี้ออกดอกแล้วครับ ออกดอก ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ต้นเล็กนี่เสริมขึ้นมาครับ ช่องว่าง หยุดเลย ปลูกสลับต้นเก่า ต้นย่างนี่ ย่างหน้านี่ปลูกดนนะครับ ในสามปีป่ะ สามปี สี่ปี ไม่ต้องบำรุงอะไร ให้มันขึ้นแบบธรรมชาติแล้วครับ ที่แรกมันนึกว่ามันจะบ่ใหญ่ ไปมามันเกือบขึ้นใหญ่เอาใหญ่เอาเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำนะครับเด้อ ฝากติดตามสวนมีเสน่ห์ ป่าไม้ของคน รักป่าไม้ ไม้ป่าครับ สวัสดีครับ